ญาติโยมช่วยกันจับสายมงคลนะโยมนะ วันนี้เราเป็นเจ้าภาพทานบดีกัน ทุกคณะเลยเดี๋ยวจับสายสูตรมงคล
ออฟระวังออฟออฟออฟก็เราผมมาผมมาระวัง ระวังถอยห่าง เหยียบเหยียบ ไอ้ตรงไอ้ตรงไปบอก
ตวังวิจโยโห หิจยาสุชยมังคะ อปลาจิตปาลานเก เสเตปทวิ ทะเลอภิเสกสาภพุทธา อาคาปะโตปโมทติโส สุนาคาตังสุ มังคลังสุปาภาตัง สุขโนสุโมโหโตจะคิ ปทาคินังมโนกรรมปณิเทเตปทาคินาปะ ยังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยา ปลาจิตปาลังเกสิเตปทวิโภคะเลหภิ เกสาภพุทธานังอาคาปะ ปโมทเตสุนาคาตังสุมังคลังสุปตังสุโหติตังสุมังค อปลาจิตปาลังเกเสเตปทวิโภคะเลอภิ เกสาภพุทธานังอาคาปะ ปโมทเตสุนา
ด้วยเวลา สิบนาฬิกา ห้าสิบ พิธีการของการถวาย จตุปัจจัยไทยธรรม ในโอกาสนี้จะได้เจริญพรเชิญ ในท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์
ค่อยๆค่อยๆอ้าวโยม กำลังเราไม่พอต้องเทวดาช่วยด้วย ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเนตหิงถึงเทวดาทั้งหลายเหล่าใดมีปกติอยู่ในวิหารสิงสถิตที่เรือนพระภูมิ ที่เรือนโพธิวิหารนั้นตาธรรมทาเนนะภวันตุปุญญิตาโสติงกโลนเตทาวิหารมันดาเลเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นโยมไปสังเกตดูวัดไหนถ้าว่าวัดทำวัดสวดมนต์ภาวนานะ ไม่ตกอับหรอกวัดนั้นจะ จะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยเทวดามาเนี่ยเทวดาไหนก็เนี่ยนั่งเต็มเต็มเทวดานางฟ้าเพราะว่าเทวดาจะไปดลใจบ้านก็โยมไปคุยกับเทวดาบ้างหรือสวดมนต์ถ้าโยมอยู่บ้านไปสวดมนต์ไปภาวนานะโยมนะเทวดาจะรักษาบ้านจะร่มเย็น เข้าใจไหมเทวดาไงอย่างอย่างเงี้ยอย่างสมมติงานอย่างนี้เนาะงานเงี้ย เนี่ยเทวดาอย่างท่านผู้ว่าคุณนายท่านคุณนายเอรัฐมนตรี ทุกท่านเนี่ยคือหมายถึงว่า เมื่อก่อนนี่นะโยมนะเมื่อก่อนเนี่ยเทวดาไม่อยู่พวกอะไรพวกขี้ยามาอยู่ เหมือนกับสมมติเทวดา อาจจะไปงานบ้านไหนนะสมมติบ้านไหนอ่ะเดี๋ยวผู้ว่าจะไปนะผู้ว่ามานะเทวดาว่า ไปดีแล้วเว้ยไปทำที่แล้วใช่ไหม เออ เราเห็นได้เขาเรียกภูมิเทวดาในโลกมนุษย์ แล้วเทวดาที่ก็เป็นที่ก็มี
ได้ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่องค์ประธาน ขอเจริญพรเชิญ
คุณหมอไง
หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น ท่านปริศนาสมศักดิ์โยธิน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสิงห์บุรี คุณแม่พรณีธนาคมานุสรณ์ นางพรทิพย์เตยหอมร้านสิงห์บุรีออโต้เพนท์ นางสมคิดภูทองร้านสมคิดสังฆพันธ์ นายประพลสิริอุดมกุลนางสาวธิดาภูทอง นางเลียมฉิมพันธ์โรงศรีเปี่ยมทรัพย์ถาวร คุณชดอินทวัฒน์ และคุณอารีและนายอารีนางปสุดารินซื่อตรงขอเจริญพรเชิญทั้งเก้าท่านได้เป็นตัวแทนประเคนจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ขอเจริญพรเชิญทั้งเก้าท่าน ประเคนพวงมาลัยจตุปัจจัยนะดอกไม้สด โยมนะ ถ้าพร้อมเพรียงดีแล้วก็ประเคนพร้อมกันนะ สาธุ นะเดี๋ยวจะอ่านรายนามนะผู้ที่จะเข้าถวายไตรยธรรม นะพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์อีกเก้าท่าน นะดังรายนามดังต่อไปนี้ ท่านอาจารย์ทรงเกียรติแสงได้ประเคนไตรยธรรม ประเคนไตรยธรรม
เขาถวายของ ถวายผ้า
คุณฝอยทองศรีนะอีกท่านหนึ่งนะประเคนไตรยธรรม แด่พระคุณเจ้า
ริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภวะตวันตรายโย สุขี เทียคายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพ โรโควินัสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีอายุโก
คณะคุณชัยวัฒน์กิ่งแก้ว นางสาวลีลานุชทรงเจริญ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพนะทุกๆคณะจะเป็นคุณสมควร คุณยุพินนะชาติพิสาร หนึ่งหมื่น บาท คุณ ย่าเยือนนะศรีกระไรดิน คุณตารัตน์ ทอง ห้าพัน บาท คุณจิตตานันท์อุ่นแก้วและเพื่อนๆวิทยา สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท คุณอัตพรเทียนบุญร้านบุญเจริญ สามพันห้าร้อย บาท ร้านมีชัยซัพพายนะ สามพัน บาท คุณณัฐนันท์จันทร์กระจ่าง สามพัน บาทนะคุณทิพวรรณให้ท่านอาจารย์มหาจรัญธรรมจโรได้พิจารณานะบางสุกุล
มีหลายพุ่มมีหลายพุ่ม พี่กู้เกียรติอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกเอาเอาผ้าป่าออกไปก่อน เออ พี่เงาะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กู้เกียรติ เออเดี๋ยวให้ถ่ายทีหลัง มันจะบังหน้า
อาเจริญพร
พุ่มผ้าป่าจะบังหน้าพระ
โยมรับประทานอาหารร่วมกันนะทุกท่านเลย
ตอนนี้เราจะทำยังไงดี เออพุ่มผ้าป่าจะบังหน้าพระ ตอนนี้คนก็ต้องหันหน้าเข้าหากล้องนะคะอืมอ่ากล้องนี้ เออเออ โอเค โอเค อ่ะหลายพุ่มหลายพุ่มหลายพุ่ม ยิ้มยิ้ม
เกือบซวย แต่นึกภาพเคาน์เตอร์แล้วของทานแล้วเรื่องลมที่ต่างเกี่ยวได้แล้ว